อ่ามาถึงแล้วนะคะสวนบัว พาพี่น้องฝั่งลาวมาเที่ยวค่ะ อันนี้ เพิ่นมาจากฝั่งลาวนี่ภาษาวอยู่บ้านนานี่เพิ่นใส่สิ้นเด้อค่ะเด้อไปใส่มาใส่นี่
มามาวัดค่ะมา
เออ เนาะ เอกลักษณ์ลาวค่ะเพิ่นใส่สิ้นนะคะมาดามใส่แต่โซ่งค่ะ อันนี้เลยค่ะแม่แม่จากฝั่งลาวแล้วก็ยูทูบเบอร์เฮา ดีใจได้พาเพิ่นมาเที่ยวค่ะ
แม่น
มาดามได้แล้วบอกมาเช้านี่พาไปเที่ยว
แม่นนั่นบัดนี้ก็ขึ้นรถละยังลงก็ที่ไปเอ็ดโรงทาน แม่น
ไปเป็นคณะเลยคนนี้
ลง เดี๋ยวก็น้อยผู้เดียวก็ไปนะว่ะ
ล่วงหน้าก่อนค่ะ ให้พี่เอกขับ อืม
มาดามพาซิ่งเลย
บซิ่งบซิ่งบคัดแปดสิบว่ะ จะเจอมาดามบนร้อยแล้ว <laughs> ไปเลยบัดนี้ เบื้องยังก่อน ไปไหว้พุ่นก่อนบอก ใช่ใช่ใช่มา มามัดไปเที่ยว หลังๆนะไปประจำแต่ก่อนก็บ่มาดอก นั่นเด้ต้องเซลฟี่น่ะ นั่น แถวเซลฟี่เยอะแยะเลย มาอีกรอบค่ะโอ้ยลูกน้องคอยนอนมานี่ ลูกน้องคอยเด้อนี่นะมาสุดก่อน <laughs> เพิ่นทักทายดีเด้อ ไกด์นำเที่ยวเด้อนี่นะ จะไปไสก่อนเข้านี่เลยเหรอ ไปย่างย่างสัน มาเป็นคณะเลยค่ะ ม่วนม่วน อ่าจะไปฝั่งนี้หรือว่าย่างทำพุ่น หรือจะไปทางนี้แล้วก็เดิน เออทะลุไปทางนี้ก่อนสะเนาะ ไปทางห่มก่อนย่านผิวเสีย แม่นอยู่ มาดามก็เป็นคณะพาพี่น้องชาวไทยเอ้ยชาวลาวมาเที่ยวด้วยจ้ะนี่เจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันอีกแล้ว ขออนุญาตปิดหน้าก็ไม่เพราะว่ายัง ไม่ไหวแดดฮ้อน เดี๋ยวผิวเสีย จ้า
ค่อยก็เห็นข่าวไว้ที่ช่องไทยเขาเขาจะไปเก็บบัวไป
<laughs> มาแล้วติด
ของหลวงบอก
เอ่อของหลวงแล้วแต่สถานที่ โอ้คุณแม่แม่เพิ่น อืมบ่แดดเลยแล้วเนี่ย ม่วนกรุ๊บแล้ว
ทราบว่ามาดาม
มี อ๋อสองสามครั้งนี่ล่ะถ้ามีเวลานะ ก็แป๊บเดียวเนาะบ่ได้ไกลเนาะ อุ้ยนกนก
ก็มาครั้งแรก ก็อย่างนะ
โอ้ย โอ้ยแต่ลอตเตอรี่นะไกลเพิ่นขายลอตเตอรี่เหรอ โอ้เพิ่นขายลอตเตอรี่เนาะ โอ้ยซอยเพิ่นแน่กัน
ขายลอตเตอรี่
โอ้
โอ้
มามา
เอา เป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
มอไซค์ล้มเหรอคะ
มอไซค์ มอไซค์ล้ม ครับเกียร์ อ๋อมอไซค์ล้ม ครับ
อืม
ขายใบจะบาทนะ ครับ ใบใบละจักบาทนี่ ครับ หนึ่งร้อย
ใบละร้อยใช่ไหมคะ
ครับ หนึ่งร้อยบาท
อ่าอ่าอ่ามาช่วยกันก่อน มีอะไรบ้าง
เงินอยู่รถ
<laughs> เซ็นได้ไหมแปะโป้งมา มีสแกนไหมคะ มีสแกนแน่มีแค่มีมีครับคุณว่า
นี่ครับ นี่ครับนั่นไง
แน่มีสแกนด้วยดูสิดูสิ
สแกนอะไรโทรศัพท์ก็อยู่ในโน่นมีแต่เครื่องถ่ายคลิปนี่
แน่ โอ้มีแต่เครื่องถ่ายคลิปเอาตัวไหนเนาะ
ให้มาดามซื้อคนเดียวก็โอเคแล้วล่ะ
อุ้ย
มาดามถูกคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างก่อนยังไม่ได้ตรวจเลยลืมเลย
เออ ครั้งก่อนยังไม่ได้ตรวจเลย
รถเมื่อยังจำไม่ได้แล้วอยู่ไหนบัดนี้
มันมันตรวจย้อนหลังได้หนึ่ง
โอ้ย
ได้สามปีด้วยเนาะ
ก็รู้อยู่ตอนนี้ใบลอตเตอรี่อยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> ซื้อแล้วจำไม่ได้นะอ่ะตัวนี้แหละ อันนี้อันหนึ่ง
เลขอะไรงวดนี้ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขอติดตามไปทำข่าวหน่อยนะ
เชิญค่ะทำเลยค่ะ
เออหกหกล้าน
<laughs> โทษนะ หกล้านนะคะเนาะ
หกหกล้านหรือสามล้าน
หกล้านเหรอเฮ้ยชุดก่อนซื้อไปยังไม่ได้ตรวจเลยลืมเลยเดี๋ยวทำบัตรซื้อมานี่นะลืมเลยนี่
ครับ โอ้ย
โอ้สองงวดสามงวดแล้วมั้ง ตั้งหลายใบอ่ะก็น่าจะสามสี่ใบอ่ะ
ถ้าถ้าถูกสองตัวก็ได้บ่ ได้
ได้ค่ะ
เออเขาถูกทางหลังทางหน้าก็ได้ใช่
ได้ค่ะได้มันมีอยู่ค่ะ
อย่าว่าถูกแต่
ช่วยลุงเขา
ถูกหมดหกตัวแล้วจึงหาย
เนี่ยเจ๊นะเนี่ยเจ๊มาดามนั้น
หกล้าน
อืมเอาหกล้าน
เป๊ะเลย
ค่ะ ประมาณนี้เลยต่อ <laughs> นั่นเด้ไปไหว้เพื่อนได้นะ ขอพรได้
ต้องไปทาง
ไปตรงไหนก็ได้ทางนั้นก็ได้แล้วแต่ เออ
ฮะหยิบเลขไม่ได้ดูเลย
โอ้อาจจะฟุกก็ได้
ไม่เชื่อเลย
มาอีกแล้ววสันไม่ใหญ่นี่
เก็บ
ร่มรื่น <laughs> อะไรอะไรมันเคยเสียด <laughs>
ก็หิวน้ำเนี่ย
คือเปเอาน้ำมากินสัน นั่นเด้น้ำข้างล่างน่ะเยอะแยะ ร่มรื่นเด้อฟังนี่นะเบิ้ง ร่มรื่น
แม่ของเรามาเที่ยว
อ่านะคะ ร่มรื่นมากเลย สู้ๆสู้ๆขออนุญาตปิดหน้าเพราะยังลมมันแรง น่าจะเป็นสวนสนุกเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนสนุกโอ้ตรงเนี้ยร่มรื่นมากเลยนะคะ
ส่วนเด็กเล่นนั่นเอง
ใช่ใช่ แต่ไม่มีคนเล่นเป็นเด็กให้หน่อย โอ้อันนี้ร่มรื่นอันนี้ลมพัดแรงนะ เห็นไหม ลมวิวโอ้ยมีแห้งหลาย ก้อนเด้อ
น้อยน้อยที่ที่จะเก็บนะอุทยาน
ไม่ไม่ไม่เก็บเขาไม่เก็บส่วนมาก
มีบางบางที่ก็เก็บได้ห้าบาทสิบบาทเท่าไหร่
ว่า ฮะโอ้
อยู่กับเขา
ครัวเฮาแต่ก่อน ถ้าหน้าฝนมันสิหลายกว่านี้ได้เนาะ ขนาดแม่แม่ฟังลาวเพิ่น
ไปขอพรด้วย กับพญานาค พญานาคเผือกบอกเอือกเนาะ
ใช่พญานาคขาว
นี่มันเป็นหนอง
ฮะ
ประวัติ
โอ้ประวัติไว้ตั้งนี้เลยเนี่ย
โอ้แล้วคือกันบ่ฮู้คือกัน มาสองสามเทื่อจัง
ไทยไทยสกลยังบ่ฮู้จักประวัติยังจักอย่างอยู่
ประวัติตรงนี้เลยอธิบายให้ผมฟังหน่อย
<laughs> น่าแม่แม่ถ่ายรูปแล้ว
โตกันเราก็ไม่รู้นะ
อ่านแล้วนี่
โอ้
เกิดมาก็เห็นตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่อ่างใหญ่ครับคุณ
สาธุขอเพียงอ่ะ หายมืดนะเราฮอดล้านนะ ขอเพียงอ่ะ
ขอเพียงคนเบิ่งคลิป
ยอดเอออ่ะยอดวิว ยอดผู้ติดตามก็เยอะเขาได้เขาเอายอดวิวเอา
แม่นอยู่ ไม่มีจุดเหรอไม่เป็นไรค่ะ จุดไม่มี ขอพรสาธุสาธุสาธุเด้อ ขอพรนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ แดด แดดสุดยอดเลยค่ะตอนนี้ โอ้โห คำสักการะบูชาพญานาคนะคะ วัตถุอาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้สิ่งที่หนูปรารถนาจงมาเกิดแก่หนูด้วยเถิด สาธุ สาธุ อ่า แม่ฝั่งลาวนะคะ ทัวร์ฝั่งลาว อยู่โน้นอยู่เลยค่ะ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้สิ่งที่หนูปรารถนา สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ว้าว นี่ อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรตินะคะ อันนี้นั่งรถไปชมวิวไปใช่ไหมนี่ โอ้โห อ่างตรงนั้นสวยงามมากมากค่ะ ดูนะคะ มาอ่างค่ะ อ่างเพาะบัวนะคะ ตรงนั้นอะ เขาให้เข้าไปได้หรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่ทราบนะคะ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบแค่นี้เด้อค่ะเด้อ อยู่ดีไม่แห้งนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจและติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้โห ขึ้นมานั่งตรงนี้อะ